มาอีเกียค่ะเอาอะไรใหญ่เกิน เอานี้ก็พอมั้ง ไม่แขวนเนาะ ไม้แขวนเสื้อ
ตัวนี้เหม็นอ้วกเลย
อีก40 อัน ใช่ค่ะ
มันเป็น
ผ้ามีพอแล้ว
ช้อปปิ้ง
เลอะก็ซักได้อันนี้มินิมอลดี ถ้าซื้อใน Shopee ชอบสีจัดจ้าน เราก็เลยจะเอาสีขาว เอาอันหนึ่งครับ ได้แล้วค่ะ สีขาวดีมินิมอลดี เข้ากับห้องได้ ขาวส้ม ก็ไม่แขวนนะ ใช่ไหม
บาร์ต้องบาร์เดียวกันอยู่แล้ว ในห้องแนวห้องเด็ก
อ่า
เลมอน ตัวเนี้ย
ดีใช่ไหม
ดู หอม
นี่อะไรอ่ะ มันคืออะไรเอ่ย อันนี้อยู่ Zara Home ค่ะ มาดูพรมเช็ดเท้าห้องน้ำ น่ารัก ที่ความจานน่ารักจัง 3,000 น่ารักอะ กว้างยาวเท่าไหร่มาดูนะคะ ไซส์ ไม่มีไซส์
ไม่ยอมให้ฉี่ไป
<laughs> ตาปริบๆตัวจริงอยู่สีดำนะ โซ โซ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  โซเงยหน้าหน่อย อุ้ยหน้าโหดจริงๆเลย นี่นะ นี่นะ คิวโรงพยาบาลสัตว์ค่ะ ลมดีมาก ลมดีมากเลยข้างบน อันนี้อยู่ที่มาเช่ทองหล่อนะคะดาดฟ้า
ขอถ่ายคู่โซนหน่อย
ถ่ายรูปกระโซ่ได้เดี๋ยวถ่ายให้ข้างหลังมีหมา
เออใช้ฟู้ดได้ฟู้ดวิลล่าเดินเลย
เออใหญ่มากเลยเนาะพัดลม เออบรรยากาศดีมากค่ะ ไปลงกัน
แต่หมดเวลาบรันช์ไปแล้ว5 นาที
คืออะไร ออกมาไหม ออกมาไหมครับ ออกมาไหมครับ สลัดสต๊อกที่มาเช่ทองหล่อค่ะ พี่แอนไม่หิวเลยกินแค่ กินอะไรวะสมูทตี้แก้วหนึ่ง พอแล้ว
ก็เป็นชอบอันนี้
เนาะ ใส่ kale spinach อันนี้ดูเขียวสุดแล้วอะ
สวยแล้ววันนี้ชอบเปรี้ยว
วันนี้ดูอ่อนกว่าวันนั้น อืม อืม เหมือนขนมไทยอะ วันนี้ก็ใส่กะทิเยอะเลย วันนี้ทำเหมือนขนมกล้วย ขนมกล้วย อืม ฝนตกอีกแล้ว จุง ช็อกโกแลตดูไบหั่นนะ ต้องแกะกล่องให้แบกมาคิดว่าพวกเราจะกินหมดปะราสเบอร์รี่อะค่ะ โอ้ ช็อกโกแลตดูไบครับ อร่อยเลยช็อกโกแลต อืม อืม ไส้อร่อยตรงแบบ เค็มๆดี
ชอบน้ำฝอยๆนะ
หมดค่ะ ชีส อืม อีก
เฮ้ยลูก้าทำอะไรลูก
อืม อันที่มีสีเขียวเป็นอันที่มีราสเบอร์รี่
อ๋อไอผิด
อืมอืม อิ่มมากเลย อืมอืม
นี่ original นะ
อืม ชอบ original มากกว่า มันแบบอุ้ยลูก เค็มๆดีค่ะ
이번 라운드 아주 특별한
อันนี้คือข้าวแกงของร้านมังสวิรัติในฟู้ดคอร์ทเอ็มควอเทียที่ชอบมากค่ะ มาทานบ่อย อืม
พิเศษแล้วนะ สงสัยได้กินข้าวกะเพราเนื้อเลย
ไม่ชิล ได้กินเลยนะ
ใส่ได้กินข้าวกะเพราเนื้อไม่เอาเพรา
แล้วก็เพราเนื้อเนื้อแท้เหรอ เหมือนครั้งที่แล้วกินข้าวอินเดีย แกงผักของน้องนาก็อร่อย เออ น้ำตาล3กรัมไฟเบอร์3กรัม 12%คาร์โบไฮเดรต ไฟเบอร์ 20%น้ำตาล9กรัมเนี่ยเยอะมาก ไปซื้อโยเกิร์ตกันค่ะ ฝุ่นเต็มเลย ฝุ่นเยอะมากเลย คืออะไร ชีสบาร์
มันจัดเต็มที่
อันไหนกินอันไหนไปก่อนนะ
เปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวเค็ม ผักเยอะมาก กินอันไหนไป
เนี่ยกินมาสามละ
อ๋อเหรอเร็วมากเลย
รสชาติไม่เหมือนกันเลย มีความต่างกันรสชาติ ไม่ได้แบบน้ำซอสเดียวกัน
สาหร่าย
ราดราดแยกอะไรเงี้ย
อืม
นี่ก็อร่อย
อร่อยไหม
ไม่เคยกินเลย แต่ก็โอเคอะปิงไม่ชอบร้านแบบนี้
อืม
เหมือนป้าพี่เลย กินกับป้าไปกันได้
เยี่ยวมาไข่เยี่ยวมาเป็นไงมันดีไหม
ใช้ได้ใช้ได้
ไข่เยี่ยวมานะคะ
กลิ่นไม่แรง
ขีดสั้นอะเส้นสั้นอะ ตรงไปก่อนนะ บู บูมันนี่เนาะ บู มาเพชรช็อปนะคะ เฮ้ยเอาออกไม่ได้
ต้องแบบนี้
ขนมที่เด็กชอบมากค่ะนี่ค่ะ โทรศัพท์มาซื้ออาหารเม็ดไปเพิ่มด้วยนะ
อุดมก็เชียร์ตัวนี้
มา Zara ค่ะ กางเกง วันนี้ล้างหน้าด้วย cleansing oil ค่ะ นี่ Headband ของ Suvi Bangkok ค่ะ แล้วก็พี่แนนล้างหน้าด้วย cleansing oil ก็คือมีส่วนผสมแค่ 8 ตัวค่ะ ลดสารลดเสี่ยง ถ้าเราใช้อันที่มีสารน้อยๆ เป็นพวก minimal ingredient นะคะ minimal skincare มันก็จะช่วยลดโอกาสการแพ้ ลดความเสี่ยงที่เราจะเกิดการระคายเคืองได้ วิธีใช้ก็เหมือน cleansing oil ทั่วไปเลย ก็ทั่วหน้าได้เลยค่ะ ก็เช็ดเมคอัพตา วันนี้พี่แนนไม่ได้ปัดมาสคาร่าอะไร ถ้าปัดมาสคาร่าปกติก็ จะเช็ดออกด้วย Sensitive Anti-Aging Makeup Remover Essence ก่อน แล้วก็ค่อยล้างออกด้วยตัวนี้ นี่ก็คือนวดทั่วหน้าแล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำพรมให้เปลี่ยนเป็นน้ำนมแล้วก็ล้างออก ตัวเดียวจบได้เลย ไม่ต้องใช้ โฟมหรือเจลล้างหน้าต่อได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครเป็นคนรู้สึกว่าผิวมันอยากล้างให้หมดจดก็ล้างอีกรอบก็ได้ แต่คนที่ผิวแห้งอะไรเงี้ยรู้สึกว่า โอเคกับผิวหลังจากล้างออกที่มันจะแบบ นุ่มๆสะอาดๆเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันไม่แห้งตึงก็ ล้างจะล้างอีกรอบหรือไม่อีกรอบก็ได้ค่ะเป็นว่า แล้วแต่ว่าชอบแบบไหน แต่ว่าความสะอาดก็คือหมดจดแล้วค่ะ แค่ล้างด้วย cleansing oil ตัวเดียวเรียบร้อยเลย นวดทั่วหน้าแล้ว ใช้ทิชชู่นะคะ ของ Kleenex ที่มีรูป Aloe Vera Lotion รุ่นนี้ค่ะ ก็ ใช้อันนี้ <laughs> Cotton bud ค่ะ นั่นก็จะเช็ดไปที่ตาม เรียบร้อย หลังล้างหน้าเสร็จนะคะ ที่พี่แนนเล่าให้ฟังไปในคลิป Empties ว่าจะลงพวกโลชั่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ในคลิป Empties เนี่ยบอกว่าใช้ CeraVe แต่ช่วงนี้ มีอันนี้ หมอจ่ายมาตั้งแต่ตอนที่ผิวมีปัญหา eczema แล้วก็ มีหลายอัน แล้วมันยังเหลืออยู่พี่แนนก็เลยเอามาใช้ค่ะ Bepanthen ก็เดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำเงี้ยแหละค่ะ เหมือนเราลงไว้เพื่อไม่ให้ผิวมันสูญเสียความชุ่มชื้น แล้วก็ล้างออก เพราะว่าน้องราคาไม่กี่ร้อยบาทมันไม่ได้แพงอะไร ก็ไม่เสียดายที่เดี๋ยวอาบน้ำแล้วน้องก็จะหลุดไปค่ะ พี่แนนก็ใช้วิธีนี้แหละ นี่แหละที่บอกว่า เป็นสกินแคร์ที่ค้นพบด้วยตัวเองค่ะ มันก็เหมือนลักษณะคล้ายๆแบบ golden time 30 วิหลังเราล้างหน้าค่ะ ผิวเรายังจะมีความชุ่มชื้นอยู่ นี่ก็ถ้าเราล้างเมคอัพแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปอาบน้ำทิ้งระยะเวลาไว้ พี่แนนก็แนะนำว่าถ้าทำได้ก็คือควรลงเติมความชุ่มชื้นลงไปให้ผิว แล้วก็ปิดไม่ให้เขาสูญเสียความชุ่มชื้น แล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างอะไรอีกทีนึงตอนเราอาบน้ำ หรือว่าถ้าไม่ล้างหน้าแล้วเนี่ย ตอนเราอาบเนี่ยหน้าเราอาจจะโดนน้ำเปียกอะไรเงี้ย ก็ปล่อยไปค่ะ ก็ปล่อยไปอย่างนั้นเลย แต่ระหว่างที่มันมี เวลาว่าง มันมีเวลาระยะเวลาเว้นเราไม่ได้อาบทันทีหลังเรา remove makeup หรือทำความสะอาดหน้าเนี่ย การที่เรา ลง moisturizer บางเบาบางเบานะคะ เน้นว่าบางเบา ลงไปก็จะช่วยดูแลผิวให้มันไม่มีปัญหาพวกสูญเสียความชุ่มชื้นอะไรเงี้ยได้ แล้วถ้าผิวเราชุ่มชื้นเนี่ย มันก็จะช่วยลดการเกิดปัญหาผิวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องสิว เรื่องกระฝ้า เรื่องจุดด่างดำ เรื่องผิวแห้งกร้าน ริ้วรอยอะไรเงี้ย ได้เยอะค่ะ ประมาณนี้ ลืมบอกค่ะ แต่ว่าก็มีวันบางวันที่พี่แนนใช้ cleansing oil คือวันที่ไม่ใช่ใช้ cleansing oil อ่ะ คือล้าง double cleansing อยู่แล้ว ใช้โฟม Gentluca อันนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าวันไหนคือใช้ oil แล้วรู้สึกว่า หน้าหมองออกไปเจอมลภาวะอะไรเงี้ย แล้วก็อยากกระตุ้นการไหลเวียนเลือด อยาก กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติ ให้หน้าเราไม่หมองอะไรเงี้ย ก็จะมาร์กด้วยมูสโฟมอันนี้ เป็นเวลา 30 วิเพิ่ม ปกติอะก็คือล้างหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็ทิ้งโฟมเอาไว้ เพื่อให้มันแบบช่วยผลัดเซลล์ผิว <coughs> กระตุ้นการไหลเวียนเลือด แล้วก็ กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติ เฮ้ย <laughs> หันกล้องผิดทาง โดยที่ไม่ต้องใช้พวกกรดอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะพี่แนนเคยหน้าเป็น เอ็กเซมาเพราะใช้พวกกรดผลัดเซลล์ผิว แรงเกินไป แล้วเกราะป้องกันผิวมันก็หลุดหมดเลย ก็เลยกลายเป็นผดแล้วก็ขรุขระขรุขระ ประมาณนั้นนี่แหละค่ะ ก็ เสร็จแล้วล้างหน้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงก็ วันนี้พี่แนนไป ข้างนอกแต่เช้าเอารถ แต่ว่าก่อนไปเนี่ย ทำความสะอาดห้องก็จะให้ดูของที่ซื้อมาเป็นของแมวนะคะ ห้องน้ำแมว นี่ <coughs> เดี๋ยวต้องประกอบร่างก่อน ตอนนี้มีแมว3 ห้องน้ำ3 ซึ่งตาม ความถูกต้องโดยทฤษฎีแล้วเนี่ย ควรจะมีห้องน้ำตามจำนวนแมวบวก1 แล้วเดี๋ยวเราไปพี่แนนไปเกาหลี2อาทิตย์ เอ้ยไม่ใช่ดิ อาทิตย์หนึ่ง <laughs> ไปเกาหลี1อาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็ให้พี่แม่บ้านเข้ามาทุกวันดูแล เด็ก <coughs> ก็เลยเดิมอะเก็บห้องน้ำแมววันละ2รอบเช้าเย็นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราไม่อยากให้มันเปลืองพื้นที่ เพราะห้องเรามันก็ไม่ได้ใหญ่มากประมาณแบบ 70-80 ตารางเมตรอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย นี่แหละ อยากประหยัดพื้นที่ชอบโล่งๆ ก็เลยมีห้องน้ำแค่3ห้อง แล้วก็ใช้วิธีการแบบเก็บถี่หน่อย2รอบ อย่างน้อย นั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาเราไม่อยู่แล้วพี่แม่บ้านเขาเข้ามาไม่ได้แบบเฝ้าทั้งวันเนี่ยค่ะ ก็เลยเป็นห่วงนิดนึง ก็เลยสุดท้ายก็ซื้อห้องน้ำเพิ่มมาอีก1ห้อง เป็นของเพชรคิดนะคะ เดี๋ยวต่อแล้วก็ เรียกเจ้าเด็กค่อยเอาเจ้าเด็กออกมาให้เข้าห้องน้ำ นี่คือภารกิจของเช้าวันนี้ เดี๋ยวมาดูเขาว่าทำอะไรกันอยู่ โอ้โห อุโมงค์มาถึงนี่เลยเหรอลูก เล่นยังไงกันเนี่ย เล่นยังไงให้อุโมงค์มาโผล่ถึงนี่เลยคะ เล่นแรงใช่ไหมพวกหนูอ่ะ บิเจตสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆค่ะ อีกหนึ่งท่านคือ ลูกา พี่ลูกา ลูกา ขดกลมใช่ ขดกลมเลย บูอยู่ไหน บู บู หืม บูอยู่ไหนอ่ะ นี่ไง เจอแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ รถติด รถไฟ รถขนของ คอนเทนเนอร์น่ารัก ประมาณนั้นค่ะ ตอนนี้พี่นายก็กำลังขับ กลับ คอนโดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องพารถไปเติมลมยาง ไนโตรเจนที่บีควิก เจอกันค่ะ บ๊ายบาย โฟมซอส
เนี่ยมันยังสนหลอมแหลมอยู่เลย
<laughs>
เนื้อนั่ง
จริง
ซื้อไปได้ไงวะ แต่ไอ้รู้เหตุผลนะ จริงๆรอบนี้ควรจะดีกว่า เยอะมากๆแต่สิ่งที่ขาดหายคือ
อืม
ตี
เข้ากันไหมเนี่ย เดี๋ยวก็เหลือ
กระเป๋าตก
อ้าวขอบคุณค่ะ
ว่าตรงนี้ได้นะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ กระเป๋าตก ไม่รู้ตัวเลย อืมกระเทียมอร่อย เนื้อก็อร่อยนะ
อร่อย
มันเยอะไปหน่อย
มันเยอะไปหน่อยใช่
แล้วไขมันไม่เกินเหรอคะ
น้อยกว่าปีที่แล้วนะ แต่
น้อยกว่าปีที่แล้ว
เกินเกณฑ์อยู่ดี
คอเลสเตอรอลหรือไขมัน
คอเลสเตอรอล
อ๋อเหรอ
น้ำตาล น้ำตาลอ่ะต่ำกว่าเกณฑ์ละ พอแล้วน้ำตาลออนพา99มัน ต้องเข้ามา